ยังไงกัน อุ้ยเห็นไหม ทุกคนใจเย็นๆนะคะ ทุกคนทุกคน ทุกคนใจเย็นๆ พี่คะตอนนี้แอร์ร้อนมากเลยค่ะพี่ ขอเสียงกรี๊ด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยากจะให้พี่ออฟช่วยกล่าวความรู้สึกที่หลังจากซีรีส์จบไปแล้วหน่อยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ ขอบคุณทุกๆคน มากครับ มันก็ อย่างแรกเลยคือการได้ดูในโรงหนังมันให้ประสบการณ์อีกแบบจริงๆอย่างเงี้ย เอ่อ อย่าร้องไห้
หนูก็จะร้องไห้ตอนนี้
เออซีรีส์เรื่องนี้เป็นเป็นซีรีส์ที่อย่างที่พูดไปหลายครั้งแล้วเนาะว่า ใช้เวลาในการเตรียมตัวนานมากๆจนเรามั่นใจว่าเรา เราก็มั่นใจว่าเราพร้อมแล้วก็ค่อยถ่าย เราไม่เคยเหนื่อยเลยเว้ย <laughs> กับการทำงานเรื่องนี้ มันเหนื่อยกายมันก็นอนแล้วก็หายแต่เราไม่เคยเหนื่อยใจไม่เคยท้อไม่เคยเครียดเลยเพราะว่า เรารู้ว่าเรากำลัง ทำอะไรอยู่ แล้วก็ เรา ดีใจมากๆที่วันนี้มัน มันทำให้คนดูมีความสุขเหมือนตอนที่เราทำงานแล้วเราก็ มีความสุขมากๆในทุกวัน แล้วที่สำคัญการทำงานเรื่องนี้ก็ได้น้องที่รักมากๆสองคนมา เป็นของขวัญนะวันนี้ก็รู้สึกว่ามันก็คุ้ม ที่เหนื่อยแล้วรวมถึงน้องๆทีมงานอีกทุกคนที่ได้ร่วมงานกันด้วย เอิร์ธกับมิกน่าจะเหนื่อยกว่าพี่อีกเยอะ มากๆพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยอะเพราะว่า เพราะว่ามันตื้นตันมากๆครับที่ที่วันนี้มันมันมาถึงตอนสิบแล้วก็อย่างที่บอกพอเห็นทุกคนมีความสุข แค่นั้นแหละก็มีความสุขมากๆแล้วขอบคุณมากๆจริงๆครับ
ครับ อย่างที่พี่ออฟบอกนะครับเอ่อเราใช้เวลา กันมาสองปีที่เราอยู่ได้เอ่อที่เราอยู่ในซีรีส์นิทานพันดาวใช้เวลามาสองปีนะฮะ ผมรู้สึกว่ามันให้มากกว่าซีรีส์ธรรมดา มันมันคือการสอนชีวิตผมด้วย แล้วก็สอนในการทำงานของผมด้วย แล้วก็ สอนให้ผมรู้จักอดทน แล้วก็สอนให้ผมรู้จักเอ่อ ทำเพื่อใคร โดยที่ไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทน เพราะว่าโดยตัวละครเขาสอนผมจริง ๆ ครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ออฟด้วยนะครับที่ เอ่อให้โอกาสผมเสมอทุกๆอย่าง แล้วก็ คอยเชียร์ผมอยู่ข้างๆตลอดครับ แล้วก็ขอขอบคุณทีมงานทุกคนที่ ทุกคนพยายามกันมาก แล้วก็เหนื่อยกันมาก แต่ ทุกคนไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยเลยผมแต่ผมรู้แต่ ปลายทางเราเหมือนกันนะ แล้วก็ที่สำคัญผมขอขอบคุณ มิกด้วยฮะที่ ตกลงมาเล่นเรื่องนี้ให้พี่ออฟกับ พวกเรา น้องเก่งมาก ๆ ทั้งเรียนทั้งเอ่อ ทำงานไปด้วย แล้วก็ขึ้นดอยอีก เจออุปสรรคมากมาย ผมรู้สึกว่า น้องเขา เข้มแข็งมาก ๆ จากที่เมื่อก่อนผมบอกตรงว่า ผมมองเขาเป็นเอ่อ ค่อนข้างจะอ่อนแอนิดนึงเพราะผมต้องดูแลเขาตลอดเวลาเมื่อก่อนนะฮะ ใช่ แต่ตอนนี้เขา ดูแลตัวเองได้แล้ว พี่คนนี้ก็ ภูมิใจมากๆฮะเก่งมากๆ แล้วก็เห็นดีใจที่ทุกคนรักน้องเยอะขนาดนี้ก็ ดีใจด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้ครับ แล้วก็แฟนคลับที่ไม่ได้มานะครับ ก็ขอบคุณมากที่คอย support เรายัง ก็ ขอบคุณมากจริงๆฮะ ขอบคุณจริงๆครับ
อ่ะพร้อมละ ครับจริงๆไม่อยากจะแบบ มาร้องไห้ ผมไม่อยากมาร้องไห้ให้ทุกคนเห็นแล้วก็ ไม่รู้จะเริ่มขอบคุณจากอะไรก่อนเลยตอนนี้ <laughs> ก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ ทั้งที่มาที่นี่แล้วก็ไม่ได้มาที่นี่ด้วย แล้วก็ทุกคนที่คอย support พวกเรา พวกเราทุกคนดีใจมากที่ ที่ได้ทำงานนี้จริงๆอะไรเงี้ย ขอบคุณพี่ออฟขอบคุณแกมมี่ ขอบ ขอบคุณทีมงานทุกคน และคนที่สำคัญที่สุดขอบคุณพี่เอิร์ธ ขอบคุณที่เป็น partner ที่ดีเสมอ ขอบคุณที่แกดูแลฉันมาตลอด ผมพูดไม่ออกแล้วอะ
ไม่เป็นไรค่ะถ้าพูดไม่ออกแล้วงั้นถ่ายรูปร่วมกันดีกว่าอ่ะถ่ายรูปไม่ออกไม่เป็นไรเอ้ยพูดไม่ออกไม่เป็นไรเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า
เศร้าไปอ่ะมันไม่ใช่งานเศร้าอ่ะ
ก็หนูกำลังโอเคค่ะ
หรือว่าเราเล่นฉากเมื่อกี้อีกสักที หรือว่ายังไงดี บรรยากาศมันไม่ไหวมันเศร้าไปอ่ะต้องเล่นฉากเมื่อกี้อีกสักทีอะไรอย่างเงี้ย
จะห่วงหรือเปล่าคะ
เอ่อเมื่อกี้กลัวจะห่วงครับขอยังไงเราอาจจะแค่เป็นตัวแทนของทีมงานทั้งหมดของทีมนักแสดงทั้งหมดมีอีกหลายชีวิตมากคนเขียนบท
ใช่
ที พี ตัดต่อทีม พี อาร์ ทีมโปรโมททุกๆคนรวมถึง วันนี้พี่อู๋พี่เอ๊ะพี่จูที่นั่งอยู่ข้างหลังด้วยนะครับอยากให้ทุกคนขอเสียงปรบมือดังๆให้ทีมงานทั้งหมดด้วยนะครับขอตัวที่ขอเป็นตัวแทนขอบคุณทีมงานทั้งหมดที่มีส่วนร่วมทุกๆภาคส่วนที่ทำให้เกิดซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นนะครับ
ทุกๆคนเก่งมากค่ะทุกคนเก่งมาก
ครับ
ที่แบบว่าสร้างซีรีส์ที่ดีขนาดนี้ให้พวกเราดู
เราคุยอะไรเล่นๆกันดีกว่าดูเครียดมากเลยอ่ะแบบ
โอ๊ยเสียงหนูเศร้าแล้วเนี่ย
ดูเครียดไปอ่ะ ดูเครียดไป
โอเคค่ะงั้น เอาเป็นว่าเราถ่ายรูปร่วมกันดีกว่านะคะในมือใครมีไอรี่บ้างคะ อ่ะงั้นหยิบไอรี่ขึ้นมาค่ะทุกคน เราจะถ่ายรูปร่วมกันกับพรีเซนเตอร์นะคะ
แฟนคลับจ๋าแฟนคลับแฟนคลับถือไอดี้ขึ้นมานะคะ ถือขาไก่ขึ้นมาด้วยเนาะสองอย่าง
ในที่สุดเราก็ได้ใช้ไอรี่แล้ว
สองอย่างเลย
ก็ได้กลิ่นหอมแบบที่ตัวคุณเทียนหอมแล้ว แต่ไม่มีคนหอม
พร้อมไม่พร้อมถือชูเลยจ้า
อืม
น้อง
หันหันไปหันหน้าได้เลยค่ะ หันมา
ๆอ่ะถือถือชูสูงๆเลยเนี่ยพรีเซนเตอร์น้องของน้อง
ทุกคนพร้อมนะคะหนึ่งสองสามแชะหนึ่งสองสามแชะ แชะ
ยิ้มใต้แมสเลย ยิ้มตายิ้มเลย
เอ๊ะเอ๊ะ โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ กับทีมนักแสดงและทีมงานด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ และลำดับต่อไปนะคะเรามีกิจกรรมมาแจกค่ะ มีของรางวัลแจกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคนพร้อมที่จะได้รับของรางวัลกลับบ้านไหมคะ พร้อมนะคะ สนใจเขาหน่อยสนใจเขาหน่อย อ๋อบ๊ายบายเหรอ คะว่ายังไงคะ
เดี๋ยวพี่เอิร์ธขายเพลงหน่อยเมื่อกี้เพลงสุดท้ายได้ยินเสียงกันปะครับ
ครับผมเอ่อ ครับ เพลง อะอะไรนะฮะ ของสดเหรอฮะ เมื่อกี้คือ เอ่อเพลง cover นิทานพันดาวของผมเองนะฮะยังไง ฝากทุกคนด้วยนะครับแต่เดี๋ยวจะปล่อยคืนนี้ฮะ อะไรนะครับ ร้องสดได้ไหมครับร้องสด ร้องด้วยกันไหมฮะ <laughs> ร้องด้วยกันเลยวะฮะ เอาอ่าไม่มีดนตรีใช่ไหมครับ ใช่แหละโอเค คือ เอาละฮะ ยังยัง
ยังครับผม
ตลกนะเนี่ย
ฮัลโหล
โอเค <laughs> ครับสามสี่ ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไป หากดาวได้ยินคำอธิษฐาน ของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้เธอ ฝากด้วยนะฮะ cover เพลงนิทานพันดาวนะครับจะปล่อยคืนนี้ครับอีกเพลงหนึ่งนะฮะ
และอีกเพลงล่ะครับ
อ่ะ แล้วคุณจะร้องคุณจะร้องกับผมเหรอ
ผมขอรับให้
คอรัสเหรอโอเค เอาอีกเหรอฮะ เอาอีกโอเค ลม โอเคโอเคอ่ะ หยุดฮะ เอาคุยเพลงเพลงลมใช่ไหมครับ อุ้ยจำเนื้อไม่ได้นะ เอาเพลงสายตาโกหกไม่เป็นแล้วกันครับโอเค หยุดตรงนี้แค่เท่านี้เข้าใจไหม ท่องเอาไว้บอกหัวใจให้หยุดฝัน เมื่อความจริงคงไม่เป็นเหมือนนิทานที่มีแค่เธอกับฉันกับความรักที่สวยงาม พยายามปิดไว้ให้มันเบลอจนสุดใจ ทำยังไงไม่ให้เธอได้รู้ อยากให้เธอมอง สายตา อย่าไปเผยความในใจ เก็บไว้แค่ในใจ ที่ฉันสบตา ไม่ได้ กลัวจะได้ยินคำข้างในเพราะสายตาฉัน มันโกหกไม่เป็น
เอาจริงๆนะผมอยากฟังเขาร้องสดเหมือนกัน
เอาเหรอ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับผม ยังไงก็คืนนี้ขอฝากติดตามเพลง cover นิทานพันดาวด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยฮะ
ไปไม่ถูกเลยทีเนี้ยไปไม่ถูกเลย อ่ะ พูดถึงเมื่อกี้พูดถึงกิจของรางวัลใช่ไหมคะฉะนั้นวันนี้มี standee นะคะของจากวีฟู้ดวีฟู้ดมิกขาไก่นะคะมาแจกทุกคนกันฉะนั้นขอเชิญ พี่ออฟนะคะแล้วก็ พี่มิกนะคะแล้วก็พี่เอิร์ธจับฉลากรางวัลนะคะ standee ขาไก่ นะคะ ทุกคนต้องแบก standee ขึ้น บี ที เอส นะคะถ้าได้ หรือแม้แต่รถก็ตามนะคะได้ค่ะช่วยช่วยจับค่ะ อ่า อยากได้กันไหมคะ ฉะนั้นถ้าสมมติว่าได้ไปแล้วต้องเอาขึ้น บี ที เอส กลับไปด้วยนะคะ จะเริ่มจับแล้วนะคะของชิ้นแรกนะคะ หมายเลขที่ออก เอช ยี่สิบสี่ค่ะอยู่ไหมคะอยู่ไหมคะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ คุณคือผู้โชคดีรางวัลแรกของวันนี้ค่ะ มา หมายเลขที่สอง ง เฮ้ย จี เจ็ด ค่ะ อยู่ไหมคะ จี เจ็ด ค่ะ
โหไม่ไม่รู้
มีอยู่ไหมคะ
แต่มุมเนี้ย
ของพี่ออฟนะคะ ของพี่ออฟนะคะ จี เจ็ด อยู่ไหมคะ จี เจ็ด อยู่ไหมคะ โอเคค่ะ อยู่นะคะ หมายเลขต่อไปนะคะ มาจากแถว H เหมือนกันค่ะ H สิบสี่ ค่ะ อยู่ไหมคะ สิบสี่ ค่ะ สิบสี่ มาเลยค่ะ สิบสี่ เชิญค่ะ ทุกคนต้องแบก standee กลับจริงๆนะคะ เอาไปตั้งไว้ในห้องนอนค่ะ เชิญเลยค่ะ ครบแล้วนะคะ มาเลยค่ะ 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 อันนี้ของพี่เอิร์ธค่ะ อันนี้ของพี่เอิร์ธ หมายเลขผู้โชคดี ขอบคุณค่ะ เชิญหมายเลขถัดไปเลยค่ะ เราจะรันไปอย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือมือให้กับวีฟูกิฟขาไก่ด้วยค่ะ ขอบคุณพี่ๆทั้งสามมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ อะไรนะคะ โอ้ เราก็ว่าอะไร ขอบคุณมากเลยนะคะ อ่าโอเค ไม่ใช่เราคิดว่าหนูตกใจหมด ค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ หนูเขินเฉยๆอ่า ลำดับต่อไปนะคะ เป็นของนาบูนะคะ ก็จะมีแจกหนังสือนะคะ พร้อมลายเซ็น แล้วก็มีการ์ดด้วย อ่า ขอเชิญพี่เบลแบคทีเรียนักเขียนนิยายนิทานพันดาวด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ของนาบูนะคะไม่ได้มีแค่ หนังสือพร้อมลายเซ็นอย่างเดียวนะคะแต่ว่ายังมีกระเป๋าด้วยนะคะ มีกระเป๋าทั้งหมดเก้าเลยนะคะ ก็ขอเชิญจับเลยค่ะขอเชิญพี่เบลจับเลยค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋าก่อนนะคะ กระเป๋าของพี่เบลนะคะกระเป๋าของพี่เบลมีทั้งหมด เก้ารางวัลเลยนะคะวันนี้คือทุกคนจะ แจกแบบเต็มที่ไงมาแล้วเราแจก ไม่ได้มี หมายเลขแรกนะคะ ดี สิบเอ็ด ค่ะ ดี สิบเอ็ด อยู่ไหมคะลุกเลยค่ะ หันหน้ามาหันหน้า หมายเลขต่อไปนะคะ อี ยี่สิบ ค่ะถ้ารู้ตัวเองเดินออกมาเลยนะคะ อี ยี่สิบ ค่ะ
โอเค
อันนี้เป็นกระเป๋านะคะทั้งหมดเก้ารางวัล มอบมอบเลยค่ะมอบเลย พี่คะพี่คะอย่าเพิ่งเดินค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปรวมอย่าเพิ่งนะคะใจเย็นๆนะคะพี่ ไปจับต่อเลยค่ะ นี่ไงมาแล้วค่ะ โอเคค่ะ D E ยี่สิบใช่ไหมคะ E ยี่สิบค่ะ ใช่ไหมคะ E ยี่สิบค่ะ มันเป็น keychain กระเป๋าแบบกุญแจใช่ไหมคะที่เป็นกุญแจน่ารักน่ารักที่อ๋อที่ขับรถ C สิบสามค่ะ C สิบสามลุกเลยค่ะ ลุกมาเลยจ้า C สิบเอ็ดค่ะ C สิบเอ็ดอยู่ไหมคะ C สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขต่อไปนะคะ ไอ ห้า ค่ะ ไอ ห้า อยู่ไหมคะ
เคมันไปไหนเนี่ย
D สองค่ะ D สองค่ะอยู่ไหมคะ D สอง
ใช่ใช่
นี่
มันต้องเปิดเน็ตอ่ะ มันจะซูมไม่ทัน
E เจ็ดค่ะ อี เจ็ด อยู่ไหมคะ
ซูมไม่ได้เหรอ
อ๋อใบไม้หรือไม่อยู่คะ อ๋อ ทางด้านนี้เลยค่ะ
ลงได้
จี เจ็ด อยู่ไหมคะ G E ขอโทษนะคะ อี เจ็ด อยู่ไหมคะ อี เจ็ด ค่ะ อี เจ็ด เค ยี่สิบหก ค่ะ เค ยี่สิบหกอยู่ไหมคะ
ไม่มีเคเลยเนี่ย
ลุกเลยค่ะ
เคหายไปไหน
เค ยี่สิบหกค่ะ
โอ้ยมาแล้วเค
เค ยี่สิบหก ค่ะ
เออใคร เคเค
เอ็น สอง ค่ะ เอ็น สอง อยู่ไหมคะ เอ็น สอง อยู่ไหมคะ ไม่อยู่นะคะ หรืออยู่ อยู่ไหมคะ ไม่อยู่ข้ามนะคะ อ๋อ อยู่นี่ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ คนสุดท้ายนะคะ เอ็ม ห้า ค่ะ เอ็ม ห้า ค่ะ เอ็ม ห้า ค่ะ ขอเชิญเลยค่ะ
เออแถวนั่นจัดไปเลย
เชิญทั้งเก้าคนถ่ายรูปร่วมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเคต้องมาแล้ว มาไหนไม่รู้ มา
ถ่ายรูปกล้องนี้นะคะ
ลงลงมาครบ ลงมาครบทุกท่านแล้วใช่ไหมคะ ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวมอาแหวกที่ให้พี่เอิร์ธพี่มิกได้อ่ะพี่เอิร์ธเชิญเลยค่ะ อ่ะพี่มิกจะหันหลัง เอามอบของใช่ไหม เชิญค่ะ ทุกคนดูไม่รู้จะอยู่ตรงไหนกันดี รวมนะพี่เอิร์ธพี่มิกไม่รู้จะอยู่ตรงไหนดี อ่ะพร้อมค่ะยิ้มแบบสวยที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมาเลย ด้านบนสามารถทำสายตาอิจฉาได้เลยนะคะเต็มที่ โอเค
รางวัลใจเย็น
มีรางวัลใหญ่อยู่